ทุกคนคะใครที่ขับถ่ายยากเนาะนอนหลับยากขับถ่ายยากแล้วปวดหัวบ่อยไมเกรนอะไรพวกนี้ค่ะต้องหาสมุนไพรดูแลนะคือการการที่นอนหลับยากเนี่ยบางคนบอกว่าเป็นเรื่องปกติฉันเป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนน่ะขับถ่ายยากหรือว่าอาทิตย์นึงขับถ่ายทีนึงหรือ สามสี่ วันถ่ายทีนึงทุกคนไม่ดีนะทุกคนคะบางคนน่ะ นอนหลับยากก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ ถ่ายยาก สามสี่ วันถ่ายทีก็บอกว่าปกติปวดหัวก็บอกว่าปกติวันนี้ปกติ แต่ต่อไปในอนาคตไม่ปกติแน่นอนค่ะทุกคนเพราะอาการต่างๆเหล่านี้มันก่อโรคได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีคำว่า ปกตินะคะเพราะว่าการนอนไม่หลับสะสมสะสมสะสมมันจะทำให้เราอะค่ะเป็นเนื้องอกก็ได้ ทุกคนคะสมุนไพรเนี่ยนะแต่ดั้งแต่เดิมอะนะ ถ้าใครที่น้ำเลือดน้ำเหลืองดีพอน้ำเลือดดีเลือดมันดีมัน flow flow ก็คือมันไหลเวียนดีไหลไปนู่นนี่นั่นทำไมเลือดดีมัน flow พอเลือดดีมัน flow มันไหล flow มันจะทำให้เลือดอะเอาสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายคุณได้แล้วสารอาหารมาจากไหนสารอาหารมาจากการกินของเราแล้วถ้าเรากินอาหารไม่ครบหมวดหมู่ไม่มีสารอาหารมากพออย่างเช่นเราอาจจะชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่จริงๆแล้วหาสารอาหารไม่ได้เลยแต่มันทำให้เราอิ่มหายหิวและอร่อยแบบนี้ค่ะหรือเรากินน้ำอัดลมซึ่งก็หาประโยชน์ไม่ได้เลยนอกจากการแก้กระหายซาบซ่า สดชื่นทุกคนคะถ้าวันนี้คุณมองหาว่าคุณไม่ได้เป็นคนขี้โรคคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวคุณไม่ได้เป็นความดันเบาหวานไขมันภูมิแพ้ปวดท้องประจำเดือนหรือคุณไม่ได้เป็นลิซซี่คุณไม่ได้เป็นเอ่อโรคอะไรอะไรนะเขาเรียกอะไรนะทอนซิลอักเสบคุณไม่ได้เป็นโรคไทรอยด์คุณไม่ได้เป็นโรคเอ่ออะไรอีกมากมายทุกคนคะ ไม่เป็นก็ดีอยู่แล้วคนไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ทุกคนคนที่จะมีภาวะแห่งโรคอย่างชัดเจนคือคนที่มีภาวะอายุเป็นคนที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปที่จะชัดมากแต่ห้าสิบห้าเริ่มมาแล้วนะคะห้าสิบห้าเริ่มมาตั้งแต่ความดันเบาหวานไขมันนี่เริ่มมาแล้วนะห้าสิบห้าเริ่มบ่งแล้วนะมาเวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีหมอจะบอกว่า ความดันเริ่มสูงแล้วนะอ่ะเบาหวานเบาหวานนี่ปิ่มๆแล้วนะเบาหวานปิ่มๆแล้วนะโอ้มีไขมันแล้วนะไขมันเลวมากกว่าไขมันดีแล้วนะประมาณอายุห้าสิบห้าค่ะที่คุณจะถูกเอ่อสุขภาพคุณน่ะจะฟ้องแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยังไม่ถึงห้าสิบห้า หกสิบ ชะล่าใจต่อไปเพราะอะไรคะทุกคนเพราะว่าร่างกายมนุษย์นะคะเมื่อเซลล์มันยังแข็งแรงมันยังต้านอยู่ค่ะมันยังต้านโรคนั้นโรคนี้โรคนู้นแต่พออายุห้าสิบห้าฟังนะคะพออายุห้าสิบห้าเซลล์เราจะไม่ใช่ห้าสิบห้าถ้าเราทำงานหนักนอนน้อยกินของไม่มีประโยชน์เซลล์เราจะไปอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบพอเราอายุหกสิบเซลล์เราจะอยู่ประมาณหกสิบสามถึงหกสิบห้าเพราะอะไรคะทุกคนจากงานวิจัยนะคะเพราะว่าเราใช้ร่างกายมากแล้วใช้ร่างกายอย่างผิดปกติ อย่างเช่นนอนไม่ครบชั่วโมงนอนผิดเวลากินของผิดเวลากินของไม่สารอาหารไม่ครบถ้วนนะคะกินกันแต่อาหารเสริมอาหารเสริมอาหารเสริมแต่อาหารหลักกินน้อยมากมันทำให้ทุกคนคำว่าอาหารเสริมกับอาหารหลักมันต่างกันนะอาหารหลักอ่ะเป็นตัวที่จะไปทำให้ร่างกายเราอะค่ะมีพลังงาน อาหารเสริมคือไปเสริมส่วนที่มันขาดมันพร่องเพราะฉะนั้นเราต้องไปศึกษาอย่างจริงจังแต่คุณเจอครูคุณโชคดีคุณไม่ต้องไปเสียเวลาศึกษาเลยฟังครูสรุปมาให้เพราะครูเป็นคนชอบเรียนรู้ระบบร่างกายของเราแปดปีไม่หาหมอเลยแปดปีไม่กินยาเคมีแปดปีทุกคนที่ผ่าตัดรอบสองไม่ใช่รอบแรกนะคะรอบแรกผ่าไปแล้วอวัยวะเทียมอยู่ในร่างกายแปดปี ที่ไม่ได้เปลี่ยนเอาไว้อวัยวะเทียมแปดปีที่ไม่ได้ผ่าตัดรอบสองเพราะว่าครูศึกษาอย่างจริงจัง อันนี้ชงไว้สามซองนะทุกคน กินวันหนึ่งสี่ห้าซองไปเลยนะคะว้าย แซ่บอีหลีหลับสบายขับถ่ายดีทุกคนคนเราอะนะขับถ่ายดีแล้วครี่มันไม่ได้อยู่ในลำไส้ใหญ่อะหน้ามันก็จะขาวผ่องผิวมันก็จะผ่องพรรณ